789 เวดดิ้ง รังสิตสวัสดีครับ วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านไปชมบรรยากาศถ่ายพรีในสตูดิโอที่ร้านกันนะครับ ร้านเรามีมุมถ่ายให้เลือกมากมาย ชุดไทยมีไม่ต่ำกว่า 5 ฉาก ชุดราตรีไม่ต่ำกว่า 5-8 ฉากเลยทีเดียว ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ
แล้วจมูกชนเบาๆนะนั่นแหละฮะพี่บ่าวเจ้าสาวจ๋ายิ้มหน่อย ได้ครับ1 2 3ครับอีกครั้งหนึ่งนะพี่เจ้าบ่าวฮะเจ้าบ่าวมองกล้องบ้างเอียงแก้มหาน้องนิดนึง บ่าวแบมือซ้ายอย่างนี้ เจ้าสาวจ๋าสาวมือซ้ายจับมือพี่ นั่นแหละกัดกำเลยลากเข้ามาตักให้ตักนี้ ดึงเข้ามา ตรงหัวซบหากันอีกทีนึง ได้ครับเจ้าสาวเชิดหน้าขึ้นหน่อยจ้ะยิ้มไว้จ้ะยิ้มอีกนิดนึงยิ้มหน่อย1 2อีกทีนึงนะฮะแล้วหัวซบมาหากัน นะอยู่มาเราเจอกันมองนู่นเลยครับต่างนู่นเลย นั่นแหละครับผมดี ยิ้มมานะครับ1 2 3ครับ
สำหรับคุณลูกค้าที่มีความกังวลในการโพสท่าหมดห่วงไปได้เลยนะครับ เพราะเรามีทีมงานคอยช่วยออกแบบท่าโพสช่วยบิ้วอารมณ์ให้กับลูกค้า ภาพก็จะออกมาสวยและเป็นธรรมชาติอย่างแน่นอน
น้องยืนเกรงนะ สู้ๆนะครับเจ้าจ๋าเอาเอวเข้ามาหาเจ้าสาวหน่อย อ๋อเจ้าสาวจ๋าไปเท้าเฉียงนิดนึง จ้าจ้าแล้วพอยนิดนึง
และตอนนี้นะครับทางร้านเรามีโปรโมชั่นพิเศษ เมื่อคุณลูกค้าจองแพ็กเกจในวันนี้ ตั้งแต่โปร 4,999 ขึ้นไป ทางร้านเราแจกฟรีทันทีกรอบหลุย1กรอบ มูลค่า 1,000 บาท แต่มีจำนวนจำกัดนะครับ เปิดรับจองเพียงแค่ 29 คู่เท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถทักแชทมาทางเพจ หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ ก็จะมีทีมงานส่งรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าทันทีเลย
เจ้าบ่าวจ๋าเอียงหัวหาน้องนิดนึงครับดีครับเจ้าสาวดีครับ1 2 3ฮะอีกครั้งหนึ่งเจ้าสาวก้มหน้าเล็กน้อยเอียงหัวหาพี่ เจ้าจ๋าเอียงหัวหาน้องนิดนึงเจ้าสาวเอียงหัวหาพี่ ได้ครับ1 2 3เจ้าบ่าวจ๋ามือขวาประคองใต้มือน้องไว้ ไอ้จับตรงนั้นกับน้องจับตรงนั้นกับน้องกันอ่ะพูดจ๋ามองหน้ากันอีกทีหนึ่ง มองหน้ากันมองหน้ากัน
ยิ้มเยอะๆนะครับ
นะยิ้มก่อนนะ แล้วขออีกทีลงไปหน่อย ครับ1 2กันอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจกำลังมองหาร้านถ่ายพรีเวดดิ้งราคาไม่แพง โปรราคาถูกแต่งานราคาแพง เชิญที่เราสิครับ ถูกและดีมีคุณภาพ พร้อมบริการด้วยใจใส่ใจทุกรายละเอียด ต้อง 789 เวดดิ้ง รังสิตสตูดิโอเท่านั้นครับ